คือมันไม่ได้แล้วว่ะวันนี้มันต้องแตกหักกันไปข้างหนึ่งว่ะ
OPHTUS แว่นกรองแสงสำหรับเกมเมอร์ มาพร้อมกับเลนส์ Regina X เคลือบ Multi-Coat ลดแสงสะท้อนและป้องกันรอยขีดข่วน อีกทั้งตัวขาแว่นเองยังทำจากวัสดุ Nova Ultem ทำให้ขาแว่นมีความบางเทียบเท่ากับกระดาษ 3 แผ่น แถมยังยืดหยุ่นและทนทานมากๆ ซึ่งผมยืนยันได้เลยว่ามันช่วยให้ผมเล่นเกมหรือตัดคลิปวิดีโอได้นานขึ้นจริงๆครับสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อแว่น OPHTUS สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างและอย่าลืมใช้โค้ดเซียนฟีฟ่าเพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับ
ตีต่อตีครับนะตีต่อเลยครับโอ้โหขอคนละ1ไลค์1แชร์พอสำหรับตีบวกไม่ขออะไรมากตอนแรกผมกะว่าจะเอาไว้ตีบวกหลังแต่ไม่ไหวว่ะกิจกรรมอันซุงเฮียอะไรเนี่ยทำกูแห้งชิบหายเลยแห้งแบบนี้นี่กูไปตัดน้าสันติต่อนี่ feeling ไม่ได้แล้วนะไม่ได้ครับเราจะแห้งแบบนี้ไปตัดคลิปไม่ได้นะเดี๋ยวคลิปมันไม่สนุกนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้เราจบด้วยการตีบวกดีกว่านะครับตอนนี้ทีมผมเนี่ยก็เป็นตามนี้นะครับผมหลักๆที่ผมจะตีขึ้นวันนี้นะโรนัลโด TY บวก5นะครับเบคแฮมวีดิตเฟอร์ดินานเนวิลเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ตีเรื่อยๆนะครับแต่ที่แน่คือวันนี้โดบวก5คือไฮไลท์ของเรานะครับตามมาด้วยแลนกิกบวก8นะครับผมแล้วก็เอฟว่าบวก8นะครับอันนี้ผมซื้อมาเพราะว่าผมคิดว่าเอฟว่าผมตีแตกไปแล้วผมเลยซื้อมาเผื่อไปเลยจะได้ไม่เสียเวลานะครับลูนี่ผมแอบตีเองไปแล้วแล้วมันแตกนะครับผมก็ตัดทิ้งไปคีเลนกิฟตอนแรกว่าจะขายแหละแต่ว่ามันขายยากเดี๋ยวผมตีเล่นดีกว่านะครับราคามันน่าจะ bug นะครับผมปกติเนี่ยคลิปตีบวกผมจะ <laughs> ตีให้คนดูเป็นการบูชายัญก่อนใช่ไหมแต่ไม่เป็นไรครับหลังจากนี้มันเป็นการพิพากษาตัวเองนะครับผมรับผลกรรมที่เคยทำไว้นะครับแลนกิกวัตถุดิบก็104ใช่ไหม104 5ตัวก็ได้แล้วนะผมจำไม่ได้แล้วว่าผมตีบวก8ติดครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อไหร่นะครับเพราะฉะนั้นบวก8ผมไม่หวังหรอกเอาจริงนะคลิปเนี้ย stream มันเนี้ยผมหวังแค่โรนัลโดครับกิ๊กถ้าแตกอ่ะเดี๋ยวกูไปหานานี่หาปักจิซองมาเล่นแทนก็ได้แต่คือโรนัลโดถ้าแตกอ่ะมันเสียหายเยอะมากเลยนะเว้ย มา ลุยเลยครับผม ลูกพี่เปิดก่อนเลยครับ <laughs> ก่อนโดจะตามแล้วครับผมให้ลูกพี่เปิดก่อนเลย โอเค ไป ยังไงครับยังไงครับ ยังไงครับโอ้โห ยังไง ลุ้นไปพร้อมกันทุกคน โอ้สัตว์ แลนกิ๊กกลายเป็นตำนานไปแล้ว <laughs> การ์ดใหม่การ์ดใหม่การ์ดตำนานนะครับโอ้ยเอ้ยตอนแรกผมกะว่าจะจัดเซตตีบวกมาแบบเอามาตีหลายๆตัวนะแบบว่าเป็นคลิปหลักไปเลย สงสัยจะได้เป็นแค่คลิปไฮไลท์นะครับผม <laughs> โอเคเอฟว่าแม่งดีอย่างวัตถุดิบถูกเหี้ยๆนะครับเอาปีอัพมาตีเลยอะไรใหม่ๆมันอาจจะช่วยได้นะครับถ้าติดก็ 50,000 ล้านเหมือนกันนะครับผมโอ้ยฮัลโหล <laughs> ปาทิตเอฟว่า แม่งเอ้ยมาครับนี่เลย โอ้โห <laughs> รูปใหญ่จังวะ <laughs> เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวผมเอารูปเอฟว่ามาแทนหน้าผมเลยนะครับดูทรงแล้วกูก็คงทำหน้าไม่ต่างจากเอฟว่าหรอก โอ้ย นี่แหละเหตุผลว่าทำไมผมถึงไปซื้อเอฟว่ามาเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะกูคิดไว้แล้วแหละแอดวินคูล่านะครับ ตัวนี้ในซีรีส์ career mode ฟีฟ่าภาคหลักเนี่ยอยากได้เหมือนกันแต่ว่าแก่ๆแล้วได้ข่าวว่ามันปรับ rate หรืออะไรสักอย่างก่อนช่วงที่ผมไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นอ่ะมันปรับ rate ตีบวกหรืออะไรไม่รู้ผมเห็นแว่วๆผมโอ้ช่างมันเถอะมันคงไม่ได้มีค่าอะไรหรอก โอเคมาไอพวกบวก7ทั้งหลายผมขอสังเวยไปก่อนนะครับก่อนที่จะไปเจอโดบวก5นะครับ โอ้โห แม่งเกลือมาตั้งแต่เล่นกิจกรรมอ่ะ โอ้ ไป stat 100เหรอ stat 100อ่ะมา stat 99มา 10,000 M คิดเต็มเส้นไปเลยครับ ไป ตีบวกกด skip พี่ติดแน่ได้ครับคุณปีชาได้ครับถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอประเดิมกับเปเล่แล้วกันพูดถึงเปเล่รูปนี้จริงๆมันมีรูปเสริมดวงนะทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับผมเอาเป็นว่านึกภาพรูปนั้นไว้ในใจแล้วกันนะครับมันอาจจะซวยมันอาจจะผิดที่วัตถุดิบที่เรามีอยู่ก็ได้มันอาจจะเป็นวัตถุอัปมงคลไงเพราะฉะนั้นเราลองหาวัตถุดิบจากที่อื่นมาคือถ้าผมเป็นคนเล่นเฉยๆอ่ะผมก็อาจจะไม่ตีหรอกแต่ว่าคอนเทนต์ไงนึกออกปะคอนเทนต์น่ะคนดูเข้ามามันต้องได้เห็นอะไรที่มันแบบโบ๊ะบ้าน่ะนึกออกปะไม่คุ้มก็อย่าตีเลยโอ้ผมผ่านจุดนั้นมาเยอะแล้วครับไอ้เรื่องความคุ้มไม่คุ้มเนี่ยจริงๆหา104มาตัวหนึ่งมันเต็มหลอดก็จริงนะแต่ว่าในเมื่อมึงเต็มหลอดแล้วมึงก็ยังไม่ติดอ่ะกูตีไม่เต็มหลอดเอาคอนเทนต์ดีกว่าไหมบอกเลยว่าอะไรที่คุณไม่กล้าทำคุณก็มาดูผมนี่แหละเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับเพราะเกมนี้ผมแทบไม่ค่อยได้เอาไปลงแรงจริงจังแล้วผมทำทีมไว้สวยๆอ่ะกดไปดิรออะไรวะนะยังต้องรออะไรอีกคนมันจะติดมันติดไปนานแล้วนะครับ โอ้ <laughs> มีความสุขจังเว้ยเจ๊งมากี่ครั้งแล้วกับคำว่าคอนเทนต์ธรรมดาครับ <laughs> โอ้ตีเป็นกีฬาว่ากันเถอะตีไม่ได้กะเอาติดอะไป ตีไป เงินทองของนอกกายครับหมดก็เติมใหม่ยากอะไรวะ โอเคมึงแตกให้หมดเลยนะมึงแตกให้หมดเลยนะบวก8อ่ะมึงแตกให้หมดเลยนะแล้วบวก5น่ะกูไหว้แหละมึงติดให้กูเหอะวันเนี้ยกูไม่ได้หวังอะไรเลยเว้ยโดบวก5เนี่ยติดเถอะครับกูไหว้แหละเพราะถ้ามันไม่ติดนะ สั่นคลอนนะครับวงการ ManU กูสั่นคลอนเลยแล้วครับผมใช้งบเยอะมากแล้วกว่าจะตีขึ้น4ได้ที่นานมากนะครับก็อยากทำให้มันสุดแหละแต่ถ้าโดแตกอ่ะมันโอ้โหมันท้อนะครับทุกคนดูดิถ้าบวก5นี่คือแบบ ป้าติโทไม่กด skip อ่ะพี่จริงๆผมว่าจะ skip ตั้งแต่เปเล่แล้วแต่ว่าโดถ้า skip มันก็โหดร้ายเกินไปอะเนาะมันจะแบบคือโดน่ะมันต้องแบบลุ้นหน่อยถ้าปั้งไปเลยมันก็คอนเทนต์ดีนะ <laughs> มันก็คอนเทนต์ดีนะ ไม่เคยตีตัวไหนแพงขนาดนี้แล้วต้อง skip เลยอ่ะเคยก็แปลกเพราะปุ่ม skip มันเพิ่งมาครับ เราจะมาลองปุ่ม skip ครั้งแรกในเกม FIFA Online 4 นะครับกับคริสเตียโนโรนัลโดบวก5นะครับกูไม่อยากจะเชื่อเลยว่า กูจะทำลงไปไม่ต้องกันเฮียอะไรนั้นนะไป <laughs> แต่ก็จบแต่ก็พังมันทั้งทีมนี่แหละ ถ้าแตกผมกดลง stream เลยนะ โอเคปะ ถ้าแตกผมลง stream เลยนะผมไม่มีอะไรจะพูดละ มึงแตกให้หมดเลยนะบวก8อ่ะมึงแตกให้หมดเลยนะแล้วบวก5น่ะกูไหว้แหละมึงติดให้กูเหอะวันเนี้ยกูไม่ได้หวังอะไรเลยเว้ย
กูไม่ได้หวังอะไรเลยเว้ย